สวัสดีครับท่านผู้ชมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนลวันนี้มาดูไตเติ้ลมาถามข่าวนะครับ ว่าไปโรงเรียนเป็นไงบ้างนะให้ย่าถามข่าว
ไตเติ้ลไตเติ้ลครับ ไปโรงเรียนเป็นไงมั่งสนุกไหม
อยู่
สนุกอืมได้ร้องไห้ไหมไปวันแรกร้องไห้ไหม
ไม่ยอมให
เอาจริงเหรอ
้
เห็น เห็นแม่ยุ้ยลงเฟซว่าร้องไห้นะร้องจริงหรือเปล่าฮะเอาพูดความจริง
เครื่องบินมีล้อด้วย
เอารู้แล้วเครื่องบินมีล้อเดี๋ยวย่าถามว่าไปโรงเรียนวันแรกน่ะร้องไห้ไหมครับ
ไม่ยอมครับ
ไม่ร้องครับอืมโอ้ทำไมเก่งจังฮะโอ้ไม่ร้องเลยเหรอ
อืม
ร้องก็บอกว่าร้องสิอย่าโกหก
ชิงเครื่องบินจะตกแล้
เอา
ว
ฟังฟังกุ้งบอกว่าไงแต่ร้องก็ต้องบอกว่าร้องอย่าโกหกว่างั้น สรุปเอาไงดี เป็นลูกผู้ชายเอาบอกย่าตามตรงร้องหรือไม่ร้องไปวันแรกนะฮะฮะ
ตอบประเด็นนี้รู้ประเด็น
เอาตอบตรงๆ
ตอบยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวตอบย่าก่อน
เหนื่อยแล้ว
อุ้ยไม่เหนื่อยหรอกถามว่าไปโรงเรียนวันแรกน่ะร้องไห้ไหม
ไม่ยอ
โอ้ย ไม่อยากตอบความ
ม
ยุ้ย
จริงเลย
ยืนยันว่าไม่ร้องสามรอบแล้วว่าไม่ร้อง
อืม
ไม่ร้องเหรอ
ก่อน เหรอ
จริงเหรอ
จริงหรือเปล่า
โกหกหรือเปล่าเนี่ย
จริง
มามาหวยวะ
เอ้ย
โอ้ย
โอ้ยน่ากลัวเสียฟอร์มนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนคำถาม ไตไตเติ้ลร้องนานไหม หรือร้องแป๊บเดียว
ยัง ยังเป็นเถีย
นาน
ยังไม่ยอม
เอา
เมื่อกี้นกยังบอกว่าร้องเลยนกบอกโกหก
จะไม่ยอม
เออ
โกหกโกหก
โอ้ย
ไม่โกหก
เออ
เออไม่โกหก
ก็นกมันบอกอะนกบอกโกหกโกหกโกหก
เหรอ
ไหวปะ
ไม่โกหก
เออไม่
โอ้
โกหก
โกหก
ย
โกหก
โกหกโกหกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามใหม่เปลี่ยนคำถาม ไตเติ้ลฟัง
ดื้อ
ไตเติ้ลไปโรงเรียนวันแรกเนี่ยร้องไห้นานไหมหรือว่าร้องแป๊บเดียว
ยังเป็นเดียว
นาน ร้องแป๊บเดียวแสดงว่า
ไม่ยอ
โอ้ยไม่ร้องเลยไง
ม
โอ้ย
ก็บอกว่าร้องแป๊บเดียว
ไม่หรอก
เดี๋ยวแล้วน้องล่ะ น้องเดลต้าอยู่ไหนครับ
น้องอยู่เลยน้องเดียวได้อยู่บ้านเต็ม
บ้านยายแจมกับใครอีก
ก็ต้องหา
ตาทาคิดถึงน้องไหม
ก็ดีหอน
กับยายหมอนด้วย คิดถึงน้องไหมครับ
ที่ถึงครับ
ไอ้ตุ๊ก
เหรอ อืม
อย่าลืมขอนามบัตรหมอมาด้วยนะ
ก็บินเหมือนอันนี้ได้ด้วย
จะได้เอาเบอร์
มันเป็นอะไรอะ
เครื่องบิน
มันเป็นที่ปีกกลางไง
มันเป็นที่ โอ้ เป็นที่ปีกกลางแล้วมันสีอะไรนะเครื่องบิน
ไปหาหมอ
สีดำ
ไปหาหมอก่อน อยู่ตรงเนี้ย
โอ้หน้าตลาด
พาลุยก็พาไปได้
สีดำ
อืมสีดำ
หาที่จอดแล้ว
เฮลิคอปเตอร์
หาที่จอดแล้วเดินไปก็ได้หาที่จอดแถวหน้าบุญธรรมมีที่จอด แล้วตรงนู้นก็มีที่
เครื่องบิน
เออเครื่องบินคุยคุยกับปูนะ
อ่าเล่าเครื่องบินให้ตาให้ปู่ฟังก่อน
คุยกับปูนะ
ว่าซื้อมาเท่าไหร่ เครื่องบินลำเนี้ย
หอมไหมเนาะ
หืมซื้อมาเท่าไหร่ลำนะ
โหเร่งงาน
ฮะ
ทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำ
มันมีปากด้วย
เออ
เครื่องบินจะตกแล้ว
โอ้ยอย่าให้ตก อย่าให้ตก เดี๋ยวจะพัง
ตกไปแล้ว
เอาขึ้นมา
ยุ่ง
อืม
ทำไมมีขนมกับน้ำด้วย
อ่าอ่าขนมด้วยกินขนมด้วยอะอ่าหยิบกินเลย
น้ำน้ำ
อ่า
น้ำ น้ำด้วย
โอ้โหยสวัสดีครับ
มันตกไปแล้ว
อืม
แล้วมานี่
อืมน้ำจะกินแล้ว
ยายเรานะ
อ่าอ่า
ยายน่ารัก
น้ำวางตรงนี้
อืม
วางตรงนี้น้ำ
วันนี้นั่งคุยกับไตเติ้ล
ไปโรงเรียนวันแรกร้องไหมไม่ร้องเออ แล้วแล้ว
สมัย
เป้ป้าก็เลยเปลี่ยนคำถามใหม่บอกว่าไปโรงเรียนวันแรกเนี่ยร้องนานหรือร้องแป๊บเดียวบอกว่าร้องแป๊บเดียว
โดนหลอก
อร่อยไหม
เต้สมัยก่อนเต้ตัวตัวเท่าเติ้ลน่ะ แล้วยายก็อุ้มมาเลี้ยง แล้วเดี๋ยวนี้ดูสิเนี่ยสูงขนาดไหนแล้วยายจะคุยกับเต้ตั้งแหงนคอเลยไม่แหงน
ยิงเป็นไดมาก
อืมอร่อย
เออ มาดูรถไฟ
วันนี้มาเลี้ยงขนม
อร่อยไหมคะ
อะไรคะ
เลี้ยงขนมไตเติ้ล
ไตเติ้ลกินขนมกับกับใครครับกินกับขนมกับใครเหรอ
ไอ เต้เต้
ปู่อะไร
เต้
ปู่อะไร
หมอ
ปู่อะไรคะ
ลืมชื่อยัง
ทำนี่หมอมานะหรือมานัดไว้ที่
ไม่กินน้ำปู่ดี
ไม่รู้จัก
เชียงใหม่ที่ ที่เคยให้เต้ไปหา
เอ้า
อ๋อรู้จักได้ไงปู่ดีคะ
ไม่
ดูดีครับ
ลืมชื่อแล้ว
นี่นี่ยายอะไรนี่ยายอะไรเนี่ยเนี่ยยายอะไร
ไปกางเต็นท์ที่ไหนวะ
เนี่ยยายยืนอยู่นะยายอะไรนะ
มาแล้วมันอยู่ไอ้น็อต
ไม่รู้จัก
บอกมาแล้วมันไม่มาแล้วมัน
อ้าว ยายมน
มันมีงานยุ่ง
ไอหมอน
อืม
นะไอ้หมอมานะ
อืม
ไปรอแม่
ไอหมอนทำไมไปนั่งตรงนั้น
นั่งตรงนู้น
มันมานะหรือมานัดเนี่ยแหละ
มานะ
มานะ
มาแย่งนะลุงดีกินนะลูก
อืม กินน้ำปูเหรอ
อืม
เออ
กินกับปู่ดีเหรอ
ว่า ว่าเก่งเว้ยผมตั้งแต่แต่นี่ว่าเก่ง
เหลือ เหลืออีกสามนาที คุยไปเรื่อยๆก่อน
แม่ทำไมไม่นั่งตรงนี้
อืมมานั่งข้างหลัง
นั่งเลยนั่งนั่งนั่งคุยกับกล่องคุยกับปู่ดีอะค่ะปู่ดีที่ปู่ดีขับรถมาเหนื่อยไหมคะ
อืม
ต้นก็มีสีเหลืองนะอยู่ในห้องอะ
สีอะไร
สีเหลืองอยู่ในห้อง
เหรออื้อหือเครื่องบินสีเหลืองเหรอ
กินอย่างดีอะ
เครื่องบินตำรวจโปลิส
ไม่ครับ
ความ
เครื่องบินหงายท้อง
เอ้ยไว้กับมึงขึ้นมาพอ
เติ้ลน่านกบอกโกหกโกหกโกหก
ไม่ใช่
นะมันร้องโกหก
ก็จะหดน้ำใส่กุ้งเลยนะ
ฮะ
กุ้งจะเปียกหมดเลยนะ
จะลดน้ำกุ้งเหรอจะเอาน้ำลดกุ้งเหรอ
น่าก็มันร้องอย่างนั้นน่ะ
ไม่ใช่ถ้าตายน้ำรถกุ้ง
เห็นไหมเห็นไหมกุ๊กกุ๊ก
กุ้งโกหกนั่นแหละ
นกมันบอก
อืม
พิโลกมาพิโลกร้อน
ร้อนโอ้โ
อากาศร้อน
อาเฮียตอน
ห นี่เมื่อวานยิ่งกว่านี้นะ เมื่อคืนฝนตกไปหาใหญ่เลย
น่ะ ไม่มาย่วงเกม
อืม
เบาหน่อย
เลย
ฝนตกแรงเหรอเมื่อวาน
แรง นี่ขนาดตกไปแล้วนะ
อืม
ยังร้อนอยู่
หนู
อะไร
หนูแวะ
เนาะ
ไม่กินหนู
อือหือกินน้ำปู น้ำอร่อยเหรอ
ทำไมผู้ดีกินน้ำหมดแล้ว
อ้าว อืม หมดละอ้าวโอเคครับท่านผู้ชม วันนี้มาพิโลก
น้ำเยอะเดี๋ยวอ้วกนะ
นะครับ มาพิโลกมาหาไตเติ้ล
ผู้ดียังไม่มีหอ
มาหาไตเติ้ลคิดถึงไม่ค่อยได้มา นานๆมานะครับ ก็เลยมา
กูดีทำไมไม่หอ
ฮะ
กูดีทำไมไม่หอแล้ว
พอละถ่ายพอละ
หอยหอยอะ
อืมอะโอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง ให้กับช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนลแล้วก็ช่องแนวดีพรมประสีนะครับ ไว้พบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับ
ไก่
คลิปนี้สวัสดีครับ มาสวัสดีก่อนไตเติ้ลสวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน
โอ้ตกไงว่าหลานใครวะ
โอ้โห เก่ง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 